โอ้ย จูบปานนั้นบ่ ไม่เอาอีหลีเด้ <laughs> โอ้ ดึงบ่อยู่ครับ อ้ายดิ อ้ายดิ ดึงซอยเพิ่นแน่น่ะ หัวหน้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
หาง หาง หางข้าง ข้าง ข้าง
หางข้างบ่ โอ้ยเนาะ
เฮ็ดจั่งใดบ่ได้แล้ว ต้องการขึ้น
โอ้ ขึ้นเนาะหาง
ข้าง
เอ้า หางไว้พุ่นละบาดนี้
หางคนละต้น
เอาบ่ เอ้า ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับ เพิ่นจะไปเข่งธนูเอาอยู่ข้างบนนะครับ พอดีธนูบ่ได้หมุนนะครับ อ้ายเพิ่นตัวเตี้ย เรียบร้อยครับผม ขึ้นแล้วครับ โอ้ย ลมโพดโพเลย สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับ ผมจะพามาเบิ่งเซียนว่าวคนหนึ่งนะครับ อยู่บ้านทุ่งหว้านี่ครับ ทักทายพี่น้องเนี่ยหัวหน้า นี่ครับ นี่นะครับ ถ้าเว้าฮอดชื่อทรงว่าวปีเตอร์แหลงนะครับนี่ ผมจะพามาเบิ่งนะครับ ว่าทรงว่าวเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 เด้อพี่น้องครับ เดือนธันวาคมครับ วันสิ้นปีครับผม นี่ครับ ผมก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าวทรงปีเตอร์แหลง โอ้ ขนาดจักเมตรนี่หัวหน้า 25 บ่
โอ้ ดึงจะบ่
ปะโถ โอ้ นี่ครับ ติดกระสอบปูนครับ จูบแฮงครับเพิ่นว่า นี่ครับ ต้นตำรับนะครับ ว่าวทรงนี้นะครับ
ว่าวธรรมดา
ครับ โอ้ ยังสวยงามเลย นี่ครับ โตจริงเสียงจริง สวัสดีครับ ครับ อ่ะ พี่น้องขอเบิ่งหน้าเนี่ย นี่ครับ พี่น้อง
แต่ก่อนนะครับเนี่ย
ทรงปีเตอร์แหลงนะครับนี่
ยุคก่อน
ครับ ที่มีความโด่งดังช่วงประมาณ 4-5 ปีก่อนนะครับ นี่ครับ เจ้าของว่าเพิ่นต้น
บ่แม่นยุคใหม่
ต้นตำรับเลยนะครับ ต้องว่าจังสีนะครับ ตั้งให้พี่ให้น้องมึงแน่อ้าย ตั้งให้เพิ่นมึงนะครับ ไอ้เคีย ตั้งเนี่ย นี่ครับ ต้นตำรับนะครับ ของว่าวทรงนี้นะครับ ผมก็เฮ็ดแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องไปหลายตัวอยู่ครับ เกือบ 10 อ้ายย่างมาข้างหน้าพี่ ตั้งว่าวเลย ย่างมาข้างหน้าพี่ไอ้เคีย นี่ครับ ทรงปีเตอร์แหลงครับผม นี่เพิ่นก็กำลังต่อหางนะครับ มันเป็นอหย่าง มันหมุนบ่ หรือจั่งใด พร้อมจะขึ้นสู่ท้องฟ้าล่ะ วันสิ้นปีครับ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนเลยนะครับ จะทำการแล่นล่ะเด้อบาดนี้ เอาบ่ เอ้า ถึงแล้วครับพี่น้อง ครับเพิ่นจะไปเข่งธนูเอาอยู่ข้างบนนะครับ พอดีธนูบ่ได้หมุนนะครับ อ้ายเพิ่นตัวเตี้ย เรียบร้อยครับผม ครับ ว่าวทรงปีเตอร์แหลงนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะไปดีดสนูเอานะครับพี่น้อง โอ้ย จูบปานนั้นบ่ โอ้ย เอาดีๆ เด้อ <laughs> โอ้ ดึงบ่อยู่ครับ อ้ายดิ อ้ายดิ ดึงซอยเพิ่นแน่น่ะ โอ้ย ตาย ตาย ลมแฮงนะครับพี่น้อง ว่าวตัวนี้มันเป็นว่าวปีกแข็งสายดันเนี่ยจักหน่อยครับ ขึ้นแล้วครับผม เอา สิปล่อยเลยบ่ ปล่อยเลย ปล่อยโลด อ่ะ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ ขึ้นแล้วครับ โอ้ย ลมโพดโพเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใบเลย ไปเอาใบเอาข่อยเด้อ
เจ็บมือคือ
เดี๋ยวข่อยเอาใบให้
เฮ็ดเจ็บมือคือ
เจ็บแฮงบ่ ขอบคุณครับพี่น้อง ว่าวเครื่องบิน เฮ้ย
อ๋อ เรื่อง
ปาด บ่ใส่ถุงมือเว้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเอามาให้ดอก นี่ครับ ว่าวเครื่องบินผู้ใดนี่ ของเสี่ยเบิ่มบ่คือ น่าจะว่าวเครื่องบินของเสี่ยเบิ่มนะครับ โชคอุทัย ข้างล่างก็จะมีว่าวสองห้องครับ อยู่พุ้น ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ ลงมาฝั่งพี้อีกตัวหนึ่ง เอาเลย
ครับผม
โอ้ จูบแฮงบ่
ไปเลย ไปเลย
เอาไป ไป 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 ว่าวจูบเด้อพี่น้อง ว่าวตัวนี้เกือบ 3 เมตรนะครับ ตอนนี้กำลังถอย ไปเลย เบิ่งครับพี่น้อง การลอยตัวบนอากาศ นี่ครับ ว่าวทรงปีเตอร์แหลงนะครับ มันมีความแตกต่างก็คือว่าหนึ่งหางมันจากนะครับ เป็นหางอย่างสวยครับ อ่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สักหนึ่งกำลังใจให้ผมครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับว่าวนี่ก็แอกโบราณครับ สวัสดีครับ